ประกาศผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ WIVES THAILAND 2024 โดยผู้ชนะเลิศได้แก่คุณรัสรินทร์ นิธิภรณ์รชานนท์คว้ามงกุฎพร้อมสายสะพายและได้รับรางวัลต่างๆ รวมมูลค่ากว่า 500,000 บาท และรองชนะเลิศทั้ง 4 ตำแหน่งได้แก่ ผู้ชนะ Ambassador Winner WIVES THAILAND 2024 ได้แก่คุณบวรลักษณ์ประคอง ผู้ชนะ Look Winner WIVES THAILAND 2024 คุณภัทรวดี พลากุล ผู้ชนะ Walk Winner WIVES THAILAND 2024 คุณโอกา พอร์โกวอนนิโกวา ผู้ชนะ Talk Winner WIVES THAILAND 2024 คุณ เพชรยะริน เชษฐพงศกร โดยรองทั้ง 4 ได้รับรางวัลมูลค่ารวมคนละกว่า 200,000 บาท โดยงานนี้จัดโดยคุณกมลชนกมหัตกีรติ และคุณเมนัส ศรยุทธเสนี และคุณกรราชิวงศ์ณ Mr. Fox Live House นั่นเอง
ก็สำหรับงานวันนี้เราจัดเป็นปีแรกเนาะแล้วเราสามคนก็ทำกันเองหมดเลย ตัวเมย์เองก็จะดูแลเรื่อง branding นะคะ ส่วนคุณมังกรก็จะดูแลเรื่อง training แล้วก็ choreograph ทั้งหมดบนเวทีนะคะ
อา
ส่วนคุณฝ้ายก็คือการตลาดนะคะ บริหารจัดการเงินและของสปอนเซอร์
ค่ะ
ครบทุกหน้าที่ค่ะ เป็นไงบ้างคะสวยสมมง สมมงเราต้องบอกว่า
สมมงมาก
เราใช้คะแนนจากกรรมการจริง ๆ ทุกคนถึงได้สมมง ไม่มีล็อกมง ทุกคนได้คะแนนจริง ๆจากบนโต๊ะ
อืม
มันถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้ ขอประกาศ Big Announcement ตรงนี้เลยนะคะ คนที่ได้ที่หนึ่งจะเป็นตัวแทนประเทศไทยไป Mrs. Globe ค่ะ
อะไรนะครับ อีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
คนที่ได้ที่หนึ่งจะเป็นตัวแทนประเทศไทยไป Mrs. Globe ค่ะ
ที่ประเทศอะไรนะครับ
ปีนี้ Mrs. Globe จัดที่จีนค่ะ
ประเทศจีน
ค่ะก็จริงๆแล้วอะค่ะ เราตัดสินใจกันยากมาก เพราะว่าสาวงามทั้ง 13 ท่านที่อยู่ในรอบสุดท้ายนะคะทุกคนเก่งมีความสามารถแล้วก็มี character ที่เฉพาะตัวมากๆ ซึ่งกรรมการหลายๆคนก่อนที่จะตัดสินเนี่ยนั่งปรึกษากันอยู่พอสมควร แล้วก็ในที่สุดจนเราคัดเลือกผู้ที่มีความเหมาะสมกับเวที Mrs. Globe ด้วยค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับสาวงามทุกๆท่านด้วยค่ะ
ก็เราอยากขอฝากว่าเราสร้างเวทีนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อความเท่าเทียมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงที่สมรสแล้ว จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว จะหย่าร้าง หรือจะเป็น transgender เพียงแค่คุณเป็น wife
อืม
เรารับทั้งหมดเพื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัวและสถาบันสมรสแล้วค่ะ
ค่ะขอฝากเวที WIVES THAILAND ในปีหน้าด้วยนะคะเราจะตั้งใจทำให้มันเต็มที่และเราสัญญาว่ามันจะดีกว่าปีนี้แน่นอนค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็สัญญาอย่างยิ่งนะครับว่าเวทีเราจะเป็นเวทีที่โปร่งใสเป็นไว้จริง ๆ นะครับผม
ค่ะ วันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้รับตำแหน่ง Wife คนแรกของประเทศไทยในปี 2024 นี้นะคะ ก่อนอื่นหนูดีก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดการกองประกวดทุกๆท่านนะคะ ที่จัดกองประกวดแบบมีเวทีนี้เปิดโอกาสให้กับผู้หญิงที่มีลูกแล้วหรือว่าสมรสแล้วเนี่ยได้ทำตามความฝันของตัวเองอีกครั้ง และวันนี้โมเมนต์ทั้งหมดนี้ก็คือความภาคภูมิใจของหนูดีที่ได้ตัดสินใจก้าวเข้ามาในเวที WIVES THAILAND ค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่มีเวทีนี้จัดขึ้นมานะคะ แล้วก็ผู้จัดนะคะ มี energy เยอะมากๆ แล้วก็ส่งต่อให้พวกเราอย่างดีเลยค่ะ ขอบคุณเวทีนี้นะคะ ที่เปิดกว้างขนาดนี้ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยต้องปังแน่นอนค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติรู้สึกดีใจจนบอกไม่ถูกนะคะ ต้องขอบคุณเวที WIVES THAILAND 2024 ที่เปิดโอกาสให้ผู้หญิงนะคะ อย่างเราๆในการผ่านการสมรสมาแล้ว ได้เปิดโอกาสให้พวกเราได้แสดงศักยภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ
ความรู้สึกของวันนี้นะคะเบบี้รู้สึกว่าเบบี้ได้แสดงศักยภาพของตัวเองเต็มที่ในเวทีที่มีเกียรติตรงนี้นะคะคือ WIVES THAILAND 2024 เป็นปีแรกด้วยนะคะ แล้วเบบี้เชื่อว่าเบบี้จะเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่มีลูกแล้ว หรือผู้หญิงบางคนที่สมรสแล้ว ได้พัฒนาศักยภาพต่อไปค่ะ ถือว่าเป็นพลังบวกให้กับทุกคนค่ะ
I was absolutely happy when I received the acceptation to participate, and now I'm just in seven cloud of the happiness because I get to the first five, because little dream of little girl inside of me actually make my dream come true. <laughs> Thank you.
ค่ะ ขอบคุณเวที WIVES THAILAND นะคะ ที่มอบโอกาสดีๆ ให้กับผู้หญิงที่ผ่านการสมรสแล้วเนี่ย ได้ทำตามความฝันนะคะ ก็ฝากเวที WIVES THAILAND ด้วยค่ะสำหรับผู้หญิงคนไหนนะคะ ที่มีความสวยถึงแม้จะมีลูกหรือว่ามีสามีแล้ว เราก็สามารถเป็นนางงามได้ค่ะ